จังกินหมาก
อ๋อ กินหมาก
กินหมาก โคแกกินหมาก
แล้วก็ใส่ไปในนี้เหรอคะ
ใส่ใบพลู หมาก
หมาก
แล้วก็ปู
ปู
ครับ
อันนี้เขาเรียกตะบันไหม
ตำหมากครับ
ตำหมาก อ๋อ เอ้ย มีเลีย
เออ เลียนี่ หมากอ่อน หมากอ่อน ไม่ใช่หมากแก่นะ หมากอ่อน
อ๋อ หมากอ่อน หมากอ่อน
ครับ เมื่อสมัยเมื่อก่อนนี่เขากินอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ผมไม่มีฟังนะ
เก่งจัง แล้วกินยังไงคะ อยากรู้
นี่ นี่ นี่
อันนั้นท่อแป๊บ PVC ป่ะ
เออ ใช่ ใช่ ท่อน้ำนี่ครับ
ท่อน้ำ นี่ ว้าว อร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อยไหม
รสชาติเป็น
อร่อย อร่อย
รสชาติเป็นยังไงคะ
รสชาติเป็นยังไงลูด้า กะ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  ฟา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 
ประโยชน์ของการกินหมากเป็นยังไงบ้าง
ประโยชน์ เวลานะ เอาสิตามมาว่าช่วยช่องใกล้ เป็นยังไง
ก็หนูว่าใช่
เออ ปากเปรี้ยว ปากมันเปรี้ยว เออ แล้วก็เวลาไม่กินก็อยู่ไม่ได้ ปากเปรี้ยว
เอาปากเปรี้ยว
ครับ
ช่วยดับกลิ่นปากไหม ช่วยแก้ฟันผุเนาะ
เขาบอกว่าอย่างนี้ คนสมัยเมื่อก่อนเขาบอกว่าอย่างนี้
กินไหมคะ อ๋อ กินหมดนะ ยิ้มหวาน
กิน
นี่
โทษ โทษ โทษ
โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอดูใกล้ๆ
ระวัง
ขอดู ขอยืมดูได้ไหมคะ
เอากระยูดะ
อ๋อ เขาทำจากท่อค่ะทุกคน แล้วเขาก็มีอันนี้ค่ะ นี่เขามีเครื่องตำเห็นไหมคะ แล้วเขาก็ใส่กับท่อ ทุกคนคะดู โอ้โห โคตรประยุกต์อะ เออ ตะบันท่อ PVC เอาสิ เอาสิ เจ๋งอะ เออ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ใส่ไม้ก่อนเลย
อ๋อ ก็ใส่ไม้เข้าไป อ๋อ แล้วก็ตำเนาะ อ๋อ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ